สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> ไม่ค่อยมีเสียงเพราะว่ายังง่วงอยู่
<laughs> เพิ่งตื่น
เออ ก็อย่างที่เราเล่นกันไปตั้งเยอะแล้วนะ ก็คือถ้าเราเจอ combo ที่มันเก่งอะ่ะ แต่ว่าถ้ามันน่าเบื่อเราก็จะไม่ค่อยชอบใช้กันเนาะ ก็เราก็จะทดไว้ในใจ แต่เราจะไม่เอามาเป็น deck หลัก
อันที่อยู่นิ่งๆตรงกลางใช่ไหม
เออ พวกที่อยู่แบบอยู่นิ่งๆเฉยๆแบบ
แต่ว่าทนนะ
อืม ก็คือถ้าแบบ อ่ะ เราไปแข่งเดี๋ยวเราอาจจะจำเป็นเราก็ค่อยประกอบไปใช้ แต่ว่าเบื้องต้นเวลาเล่นเราจะเบื่อเราจะไม่ไม่เก็บไว้ น้องป๊อปคอร์นของเราเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีอาการที่แบบบางทีก็ไม่พยศ นั่นเป็นเพราะว่า bit ที่เขาให้มาเดิมๆเนี่ยมันเป็น bit ที่เรียกว่า gear point เนาะทำให้บางทีเวลามันตรงมันไปอยู่ตรงกลางปุ๊บมันมันจะไม่วิ่ง เออ มันจะรอเด้งเคาน์เตอร์กลับมาอะไรเงี้ย
อืม
เราก็จะรู้สึกว่าแบบเอ้ยบางวันทำไมเขาเขาไม่วิ่งเลยนะเขาไม่สนุกแก้ปัญหาติ๊ดิ้ง
อันนี้ทำมาใหม่
<laughs> ใช่ใช่นี่ก็คือ bit ของ dran sword นะ ที่เราไม่ได้เอามาใช้นานมากแล้ว ก็คือหัวแฟลตอ่า หัวนี้วิ่งอย่างเดียว
วิ่งแล้วจะ
เออ
ทนไหมอะน่ะต้องมาดู
ใช่ ก็คือตัวเขาอ่ะแบบวิ่งแบบมีประสิทธิภาพแล้วก็หวังว่า เอ่อ ถ้าเป็นหัวแฟลตแล้วเนี่ยจะสนุกขึ้นแบบคือแบบวิ่งแล้วก็แบบนั่น เพราะเวลาเขาอยู่เฉยๆมันไม่มันนะตัวเนี้ย วิ่งไปเถอะ
อืม
เพราะงั้นก็น้องป๊อปคอร์นของเราเป็นอย่างนี้นะวันนี้อยากจะลองสู้กับใคร
ชึง
นี่ก็คือบัวขาวเวอร์ชันหนึ่งที่เราทำการปรับปรุงเข้ามาไม่รู้เขาจะเก่งขึ้นหรือเขาจะแย่ลงนะ ก็เป็น knightshield นะ เอ่อสามแปดสิบใส่หัว High Taper หัวเนี้ยจะทำให้เขาสูงขึ้นด้วยนะ
มาดูกัน
เออเขาจะมีพลังป้องกันที่มากขึ้น แล้วก็เออจะวิ่งวิ่งหน่อย ก็ลองดูว่าแบบเนี้ยเขาจะตีดีขึ้นไหม แล้วก็สนุกขึ้นหรือเปล่านะ เพราะว่าหัวบอลน่ะมันก็เก่งแต่อย่างที่เห็นว่าหัวบอลเขาก็แพ้
อืม
อ่า เดี๋ยวมาลองสู้กับน้องป๊อปคอร์นม้าพยศเวอร์ชั่นใหม่ หนึ่ง สอง สาม ไป พยศหน่อยป๊อปคอร์น เออ พยศ พยศ มันต้องพยศ มันต้องสู้เว้ย เอ้ยเอ้ย เอาหมุน หมุน หมุนหนีกันไป
ไม่โดนเลยอ่ะ
<laughs> จังหวะ เต้นที่สวยงาม เฮ้ย โอ้โห เออป๊อปคอร์นบอกไม่ไหว หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
สู้มัน เฮ้ย dash หน่อย dash มาไม่โดน โอ้ dash มาสองรอบสามรอบไม่โดน
อืมจังหวะแรงๆก็ไม่โดน
เออ จังหวะ dash สามสี่รอบไม่โดน
เออ
โอ้ โอ้เอาเอา
จะหลบกันไปไหนเนี่ย
เอ๊ะ คู่นี้เขาชอบจ้องหน้ากันเหรอ โอ๊ยโอ๊ยเคาะกันหน่อย เออ มา เคาะกัน เคาะกัน แดชสามสี่รอบดันไม่โดนทั้งนั้นเนาะเอื้อเอื้อเอื้อป๊อปคอร์นลงไปนอน หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย โอ้ยโอ้แดชอย่างดีแต่ไม่โดน
เออ เออ
โดนหน่อยโดนหน่อย มา
ตอนโดนเบา
เออตอนเดินโดนเบาเนาะ
ๆใช่
ไปอย่าไปยอมแพ้ เราต้องทดสอบว่า ป๊อปคอร์นพยศแล้วโหดไหม
สองศูนย์ใช่ไหม
อืมจะสามศูนย์แล้ว <laughs> ไม่เอื้อเอื้อ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม อ้าว ฆ่าตัวตายไปแล้วป๊อปคอร์น
หนึ่งสองสาม แดดให้โดนหน่อย อืมอืม อืมโอ้โหไอ้นี่ก็หลบจังเว้ย นายจะหลบไปไหนอ๋อ อืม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 เออ ป๊อปคอร์นบอกว่าโอ้โห โจมตีไม่โดนเลยเออป๊อปคอร์นเราสไลด์ไม่โดนเลยอ่ะโอ้โหนี่เป็นเรื่องของดวงมาเนี่ยเป็นกรรมมาเนี่ย
wizard arrow นายต้องสู้เขานะ
เออเอามาเล่นหน่อยเออนี่คือปีศาจแอโร่แบบธรรมดานะปีศาจแอโร่คือ สี่แปดสิบ หัวบอลเลยอันนี้แบบแกะออกมาจากกล่องมาเล่นเฉยๆเลย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เฮ้ยสไลด์ให้โดนหน่อยสิ อึ้งโดน อืมโดนหน่อยโดนหน่อยโดนหน่อย โดนโดนโดนไปสิ ไอ้ยะ เออ น้องป๊อปคอร์นเขาไม่พอใจหัวนี้ป่ะเนี่ยหนึ่งสองสาม
อย่าบอกนะ
เฮ้ยสไลด์ให้โดนหน่อย อืมอืม เฮ้ยโอ้ยสองศูนย์แล้ว หนึ่งสองสาม อืมสำแดงอิทธิฤทธิ์หน่อย หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เออ แดนมันหน่อยอืมเอาเว้ยชนมันโอ้โหมาอย่าหลบสิอย่าหลบ อย่าหลบ โอ้โห มันมันไม่มีแรงไปแดดแล้ว โอ้ยปีศาจแอโร่ทำไมนายแข็งแกร่งขนาดนี้หนึ่งสองสาม แดดมันฆ่ามันด้วยพลังแดช เออนอนไป หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม อ้าว
อ้าวแจกแต้มหนึ่งสองสาม เฮ้ยพยศหน่อย เฮ้ยโอ้โหไม่โดน
พอจังหวะโดนก็เบา
ใช่ โอ้ยอย่าหลบอยู่ตรงนั้นอย่าหลบอยู่ตรงนั้น please อย่าหลบอยู่ตรงนั้นโอ้โหตายแล้วไม่โดนเลยเอ้าโอ้ย
ๆเออ
เบาๆแต่ก็ได้ผล ปีศาจแอโร่
ปีศาจแอ โร่
ก็ยังคงพ่ายแพ้ต่อไปนะเออ
นาย
เอาหน้าแต่ปีศาจแอโร่น่าจะ ได้แค่นี้แหละสนุกสนุกนะเอาไว้ปั่นเล่นคนเดียวเงา
น้องจิ๋วนะ
ๆเออนี่ก็คือน้องจิ๋วที่มาพร้อมกันนะเออ rhino horn สามแปดสิบหัว spike นะ
ชื่อเล่นว่าน้องจิ๋วแล้วกัน
น้องจิ๋วอ่ะ
อืมน้องจิ๋ว
เออน้องจิ๋วก็ได้หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยแดดฆ่ามัน เฮ้ยแดด
อย่าฆ่าตัวตายนะ
ฆ่ามัน โอ้ย
โอ้
เฮ้ย
เท่ากันนะ
เสมอว่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม โอ
เอ้าไปชน้เขาแต่ว่าดันปิวไปเอง หนึ่งสองสาม ขอเต็มเต็มหน่อย เต็มเต็มหน่อย้อือได้ตามสั่งเลย
โอ
หนึ่งสองสาม เฮ้ยโดนหน่อยเออโอ้โหโดนแบบ
โอ้ โอ้
อ่าในที่สุดครับ หนึ่งสองสาม ไป ยอมไปเดี๋ยวแดดชนเลย แดดสวยๆหน่อย เฮ้ยแดดมันแดดมันโอ้โหจะแย่แล้วอึก หมดพลังซะแล้ว ใครหมดก่อนเฮ้ยเหลือว่ะ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยโอ้โหบินข้ามหัวไปโอ้โหโดน โอ้ยโดนแต่ว่าแย่ละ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  น้องจิ๋วยังพลังเต็ม พี่ป๊อปจะไม่ไหวแล้ว อ๋อ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
อุ้ย มองไม่ทันเลยเมื่อกี้จังหวะแรก ไหวเปล่า ไอ้น้องเรียบร้อย
อ่า น้องจิ๋วสู้ก็ไม่ได้นะ
อืมน้องจิ๋วแพ้แล้ว
น้องจิ๋วแพ้เขาไม่ได้นะ
เอาว่ะ คู่ต่อสู้ไปก็คือ dran sword สามหกสิบหัวพอยต์หรือนี่ จะโชะเดียวจอดหรือไม่หนึ่งสองสาม เฮ้ยโอ้โหเอาเว้ย การต่อสู้ดูเดือด โอ้โหท่าทางจะแพ้แล้วเพราะว่าไม่สไลด์ไปชนกัน อืมอืมเฮ้ย อ้าว หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
โอ
สว้ยๆเลยแต่ไม่โดน โอ้โหแย่ละฝ่ายตรงข้ามยังพลังเต็มอยู่เลย เออหนึ่งสองสาม เฮ้ยขอสวยๆเต็ม
โอ้ยไม่โดนกันเลย
ๆวิ่งตามกันแบบจ้าละวัน เฮ้ยไม่โดนเลยหมดแรงแล้วอ๋อโอ้มาโดนตอนไม่มีแรงโอ้ยโอ้ยไหวไหมเนี่ย ปุ๊บโอ้ หนึ่งสองสาม โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เอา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 
ไม่โดนกันเลย
ไม่โดนเลย เฮ้ยนอนหน่อยนอนหน่อย เอาไว้เฉียงเขาหากัน ระบำรำฟ้อน เรามาเต้นรำไปรอบๆกัน เอาว่ะ
สอง
หนึ่งสองสาม เฮ้ย ซ่อนตัวอยู่กลางกันเหรอ สู้กันซะดีๆ โอ้ยแย่แล้วหมดแรงซะก่อนเอื้อเอื้อ แพ้แล้วเอื้อสองสาม ขอสวยๆหน่อย ตามกันมา อืมขอสวยๆหน่อย อืม อืม โย่ ไม่โดนโอ๊ยโอ๊ย นี
สาม่เท่าอ่ะ
หนึ่งสองสาม เฮ้ย เอ้ย โย่ ปึ๊บ นี่หนึ่งสองสาม โอ้สไลด์ไม่โดน รอบที่โดนก็ไม่แรงอ๋อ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 หมดแรงแน่แล้ว เอื้อเอื้อเอื้อ เอ้าชนะเฉยเลยใช่ไหม
อืม
<laughs>
แพ้แล้วดันซอส ดันซอสนายแพ
ดันซอสนาย้แพ้แล้วจังหวะนายสู้น้องป๊อปคอร์นเมื่อกี้ไม่ได้
แพ้สามแล้วเนี่ย
เป็นหน้าที่ของ leon claw ห้าหกสิบหัว low flat นะ หนึ่งสองสาม เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหสองรอบไม่โดนโอ้ยโอ้โหโอ้ยถ้าโดนเมื่อกี้ตายนะโอ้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 พลังรัศสีไม่เอื้อ หนึ่งสองสาม
โอ้ย
เรียบร้อย
ไม่ยอมนะเรียนคอ
หนึ่งสองสาม อู้
อ่า
เรียบร้อยหนึ่งสองสาม เกือบแล้วนะเมื่อกี้ โอ้โห ยอมแพ้เหอะ หมดแรงแล้ว เรียบร้อย
อ้าวอันนี้เกิดอะไรกันนายฮะ
เฮ้ วันนี้น้องป๊อปของเรานี่ top form จริงๆเลยนะ เออ แต่ว่า
ความหวังอยู่ที่นาย
<laughs> พี่บัวขาวของเราห้ามแพ้นะ ก็เป็น Hell Chain ห้าหกสิบ หัว taper นะ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย บัวขาว อดทนไว้ เอาเราอยู่ฝั่งไหนกันแน่เนี่ย เฮ้ย จัดไป หมายถึงน้องป๊อปหรือน้องบัวขาว เอ้ย พี่บัวขาว โอ้โห เชียร์ไม่ถูกเลย เฮ้ย อย่า อย่าไปทำร้ายบัวขาว อือ เรียบร้อย หนึ่งคะแนน หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย สไลด์มา อืม หมายจะเอาชีวิตบัวขาว แต่พลาดเป้าไป เฮ้ย โอ้ย โอ้ย อืม แรงอยู่นะ แต่เริ่มเป๋แล้ว เห็นอาการสายแล้ว ท่าทางจะ ท่าทางจะล่วงก่อน เฮ้ย จ้องหน้ากันไว้ อือ หนึ่ง สอง สาม ไหน แจกแต้มให้หน่อยเด
ไม่โดนอ่ะ
แจกแต้มให้หน่อยดิ อือ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย ลูกพี่ ตัวเอียงนะ ตัวเอียงนะ รอบเนี้ย ตัวเอียงงี้ก็เสร็จไปสิ เฮ้ย รอบโจมตีเหรอ เอื้อ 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 เงา แพ้เลย หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย สไลด์ไป โดนหน่อย ไม่โดนเลย เฮ้ย อื้อหือ หลบกัน หลบการโจมตีกันไป อ๋อ ถ้าหลบอย่างนี้ ป๊อปคอร์นน่าจะไม่ไหว
ป๊อปคอร์นมันมันวิ่งแต่มันวิ่งไม่โดนอ่ะ
ป๊อปคอร์นจะหมดแรงก่อน เออ แต่พอโดนก็ชนะนะ อือ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย โดนหน่อย ไม่โดน อือ โดน อื้อหือ ตามตูดไปแต่ไม่โดน โอ้ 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 หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย เฮ้ย ชุบ อืม
มันไม่ได้แบบโดนกันแบบกระแทกอ่ะมันเป็นแบบ
เออ โดนแบบแปะๆนะ
อืมมันวิ่งเยอะก็จริงแต่ว่าเวลามันกระแทกกันอ่ะมันกระแทกเบา
เออ หนึ่ง สอง สาม อึ๊บโอ้โหเกือบลอยเลย
มันจะมีอยู่วันที่
ย่า อ๋อ เรียบร้อยแพ้แล้ว
หมดแล้ว
และแล้วบัวขาวทั้งสองก็เอาชนะไปได้
นี่ชมหน้าผู้ชนะ
อืม
นี่ชมหน้าคนแพ้
เออแต่วันนี้เขาแพ้เนี่ยก็เป็นการแพ้แบบเหมือนแบบจังหวะไม่ค่อยดีนะอยู่ดีๆก็แบบว่าน้องป๊อปของเราเนี่ยก็สไลด์มาแบบสวยงามอะนะน้องป๊อปคอร์นเนี่ยก็แล้วแต่แฟนนะเพราะว่าแฟนบอกว่าไม่ชอบอันนี้ก็ไม่ชอบ
อืม แต่คุณผู้ชมอาจจะชอบก็ได้นะ
ก็ใส่อันเดิมให้นะ
<laughs>
เพราะงั้นน้องป๊อปคอร์นเนี่ยก็ถ้าใครชอบแบบว่าให้เขาวิ่งบ้างไม่วิ่งบ้างแบบแล้วแต่ดวงนะก็ใส่เป็นหัวที่ให้มาในกล่องนะ
เกียร์บอย
เป็น gear point ไปนะเออเป็น gear point ไป แต่ว่าถ้าชอบให้มันวิ่งดุดันแบบตลอดเวลาเหมือนในคลิปเนี้ยก็ลองเปลี่ยนเป็นหัวแฟลตนะก็สนุกดีใช้ได้สนุกดีเหมือนกันอาจจะลอง low flat ด้วยก็ได้มันก็น่าจะดีเหมือนกันแต่ว่าหัว low flat ของเราตอนนี้มีอันเดียวก็เลยให้กับพี่ราชสีห์ leon claw ไป เพราะงั้นก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะเดี๋ยวทดลองอะไรอีกเอามาให้ดูเพราะงั้นสำหรับวันนี้ก็ลาก่อย
บ๊ายบาย